UNION ARENA Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอ วันนี้จะพาชม Starter Deck ศูนย์เจ็ด เทนเซชิตาระสลามดาต้าเคนเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ปกติรูปร่างฉันออกจะดูดีสมชายชาตรีล่ำบึกขนาดนั้นแท้ๆแล้วดูตอนนี้สิฉันดันกลายเป็นแค่ก้อนกลมๆแบบนี้ไปซะได้รับไม่ได้ใครจะรับได้กันล่ะเนี่ย
มิคามิซาโตรุประสบอุบัติเหตุถูกแทงตายเพราะช่วยเพื่อนทำให้เขาได้เกิดใหม่กลายเป็นสลาม โดยที่ท่านไม่ต้องอ่านก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่อง Halouis Home ด้วยนะครับ สำหรับชุด Starter Deck ศูนย์เจ็ด เป็นชุด Starter สีฟ้าได้กลับมาเกิดใหม่กลายเป็นสลาม โดยมีมังกรเวโดล่าตั้งชื่อให้ว่าริมูรุหากใน Outside Area ของฝ่ายเรามีการ์ด character ที่มี บี พี สี่พัน หรือมากกว่า สอง ใบขึ้นไป เลือก character บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบออกจากสนามได้ มาเริ่มกันที่ใบแรก เวลโดล่า character card หนึ่ง Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี ห้าพัน ความสามารถ character นี้ไม่สามารถลงสนามบน front line และไม่สามารถ move ไปยัง front line ได้ สั่งใช้งาน main phase rest การ์ดนี้นำการ์ดใบนี้ออกจากสนาม เราจั่วการ์ดสองใบ และนำการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบ วางลง outside area ต่อไปเอเลน กิโด คาวาล character card ศูนย์ Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี หนึ่งพัน ความสามารถ สั่งใช้งาน main phase rest การ์ดใบนี้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn จนกว่าจะจบ turn นี้ character นี้ให้ Energy สีฟ้าบวกหนึ่ง เมื่อจบ main phase นำ character นี้ออกไปยังนอกสนาม ต่อไปไคจิน character card สอง Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สองพันห้าร้อย ความสามารถ สั่งใช้งาน main phase rest การ์ดใบนี้เลือก character ใบอื่นบนสนามเรา หนึ่ง ใบ ใน turn นี้ บี พี บวกหนึ่งพัน ต่อไปชิสุ character card หนึ่ง Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี หนึ่งพันห้าร้อย ความสามารถเมื่อลงสนามเลือก character บนสนามของฝ่ายตรงข้ามที่มี บี พี หนึ่งพันห้าร้อย หรือมากกว่าไม่เกิน หนึ่ง ใบ ใน turn นี้ บี พี ลบ หนึ่งพัน และ trigger draw จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไปเทนี่ character card หนึ่ง Energy หนึ่ง Action ให้ สอง Energy สีฟ้า บี พี หนึ่งพันห้าร้อย ความสามารถ เมื่อลงสนามนำการ์ด character ที่มี Energy หนึ่ง ลงไป ใบอื่นในสนามเรากลับขึ้นมือ หากไม่สามารถนำกลับขึ้นมือได้ให้นำ character นี้กลับขึ้นมือ ต่อไปรีเกิด character card สอง Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สองพันห้าร้อย ความสามารถ หาก character นี้อยู่ในสภาพ Active character นี้ให้ Energy สีฟ้าบวกหนึ่ง ต่อไปริมูรุ character card ศูนย์ Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี หนึ่งพันห้าร้อย ความสามารถ Trigger Get นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ ต่อไป Banquet Event Card สาม Energy หนึ่ง Action ความสามารถเลือกการ์ด เอ พี ของเรา สอง ใบ Active การ์ดที่เลือก และ Trigger Final หากเราไม่มี life นำใบบนสุดจาก deck เรา หนึ่ง ใบ วางที่ Life Area ต่อไป Predator Event Card สี่ Energy สอง Action ความสามารถ หากมีริมูรุอยู่บนสนามเรา การ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือ เอ พี cost ลบหนึ่ง เลือก character ที่ front line ของฝ่ายตรงข้ามที่มี บี พี สี่พัน หรือต่ำกว่า หนึ่ง ใบ นำ character ที่เลือกออกไปยัง Outside Area จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วนำการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ วางที่ Outside Area และ Trigger Special เลือก character ที่ front line ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนำ character ที่เลือกออกจากสนาม ต่อไปกอปตะ character card ศูนย์ Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สองพัน ไม่มีความสามารถ ต่อไปชิสุ character card สี่ Energy สอง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สี่พัน ความสามารถ Damage สอง เมื่อ character นี้สร้างความเสียหายจากการโจมตีใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามโดยตรง ให้ทำสอง damage แทน เมื่อออกไปยัง Outside Area จั่วการ์ดสองใบ และ Trigger Get นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ ต่อไปชูนะสังกัดคีจิน character card ศูนย์ Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี หนึ่งพัน ความสามารถ เมื่อโจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วนำการ์ดบนมือหนึ่งใบ วางไว้ที่ Outside Area ต่อไปเบนิมารุสังกัดคีจิน character card ห้า Energy สอง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สี่พัน ความสามารถ เมื่อลงสนามเลือก character ที่ front line ของฝ่ายตรงข้ามที่มี บี พี สามพัน หรือน้อยกว่าไม่เกิน หนึ่ง ใบนำการ์ดใบนั้นไปวางไว้ใต้ deck ของฝ่ายตรงข้าม และ Trigger Active เลือก character บนสนามของเรา หนึ่ง ใบ Active การ์ดใบนั้นจนกว่าจะจบ turn บี พี บวก สามพัน ต่อไปรันกะ character card สาม Energy หนึ่ง Action ให้ สอง Energy สีฟ้า บี พี สามพัน ความสามารถ Trigger Active เลือก character บนสนามของเรา หนึ่ง ใบ Active การ์ดใบนั้นจนกว่าจะจบ turn บี พี บวก สามพัน ต่อไปริมูรุ character card สาม Energy หนึ่ง Action ให้ สอง Energy สีฟ้า บี พี สามพัน ความสามารถหากใน Outside Area ของเรามีการ์ด character ที่มี บี พี สี่พัน หรือมากกว่า สอง ใบขึ้นไป character นี้ บี พี บวก หนึ่งพัน ต่อไปริมูรุ character card สี่ Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า บี พี สี่พัน ความสามารถ Raid ริมูรุ Active character นี้เราสามารถขึ้นไปยัง front line ได้ Impact หนึ่ง เมื่อ character นี้ทำการโจมตีและชนะจากการต่อสู้ทำหนึ่ง damage ใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม เมื่อลงสนามหากใน Outside Area ของเรามีการ์ด character ที่มี บี พี สี่พัน หรือมากกว่า สอง ใบขึ้นไป เลือก character บน front line ที่มี บี พี สองพัน หรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน หนึ่ง ใบนำการ์ดใบนั้นออกจากสนาม และ Trigger Raid นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ หรือหากมี Energy เพียงพอกับเงื่อนไขทำการ raid ได้ ต่อไปถ้ำที่ถูกผนึก Field Card สอง Energy หนึ่ง Action ให้ หนึ่ง Energy สีฟ้า ความสามารถ เมื่อลงสนามดูการ์ดใบบนสุด หก ใบจาก deck เรา แสดงการ์ด character ที่มี บี พี สี่พัน หรือมากกว่าไม่เกิน หนึ่ง ใบ จากที่ดูเหล่านั้นแล้วนำมาวางใต้ field นี้นำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้ deck สั่งใช้งาน main phase rest การ์ดนี้นำการ์ดนี้ออกจากสนามนำการ์ดที่วางอยู่ใต้ field นี้ขึ้นมือ และ Trigger Get นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ ต่อไป Great Sage Event Card สาม Energy หนึ่ง Action ความสามารถเลือก character ในสนามของเรา หนึ่ง ใบ ใน turn นี้ character ที่เลือก บี พี บวก สองพัน เลือกการ์ด เอ พี ของเราไม่เกิน หนึ่ง ใบ Active การ์ดที่เลือก และ Trigger Draw จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์ได้เลย ถ้าคุณต้องการสั่งซื้อสินค้า Union Arena Card Game Starter Deck หรือ Booster Pack ทัก Facebook Page Halouis Home ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมกัปตันปอขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ